รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมปรมีแสวงรุตกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่สามกันอีกเช่นเคยนะครับบ่ายๆแบบนี้เราจะมาถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับชุมชนของคุณนะครับคุณผู้ชมครับเราทราบกันดีนะครับว่าทางภาคใต้หลายจังหวัดนั้นติดทะเลนะครับซึ่งอาชีพที่สำคัญก็คืออาชีพการประมงนั่นเองสัตว์ทะเลส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นหอยนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากจะบริโภคได้แล้วยังจำหน่ายได้อีกด้วยแต่เป็นที่น่าเสียดายครับที่เปลือกหอยนั้นก็เหลือทิ้งเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้เราจะไปติดตามดูกันว่าเขามีวิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับเปลือกหอยได้อย่างไรเป็นแนวคิดของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเราจะไปติดตามโครงการนำร่องกันที่จังหวัดระนองครับ
ช่วง สายฮิต หลังจากลงพื้นที่เพื่อสำรวจกลุ่มเป้าหมายเพื่อดำเนินโครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากเปลือกหอยที่เหลือใช้แล้ว ทีมงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็พบว่าในพื้นที่การประมงที่จังหวัดระนองมีเปลือกหอยเหลือทิ้งจำนวนมากที่ไม่ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์จนกลายเป็นขยะในชุมชน โดยกลุ่มผู้สำรวจพบว่ามีเปลือกหอยหลายชนิดที่สามารถนำมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ภายในชุมชนได้ เพื่อนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีลงสู่ชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเทคโนโลยีแม่พิมพ์และเครื่องประดับ และคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นจึงมีแนวคิดที่จะนำเปลือกหอยที่มีคุณสมบัติสามารถนำมาทำเป็นส่วนประกอบของเครื่องประดับได้หลากหลาย โดยใช้กระบวนการแปลสภาพเปลือกหอยด้วยเครื่องเจียระไนเปลือกหอยให้เป็นรูปร่างต่างๆ
ตอนนี้นุ่นอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้มีนัดกับอาจารย์ที่นี่นะคะ เพื่อที่จะไปดูเครื่องจักรที่อาจารย์ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เจียระไนเปลือกหอยค่ะ แต่ว่าการเจียระไนเปลือกหอยนี้นะคะ เขาสามารถนำเปลือกหอยไปทำอะไรได้บ้าง หรือว่าเป็นเครื่องประดับสวยงามขนาดไหนนั้น เดี๋ยวไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะนุ่นจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาดูเครื่องประดับที่ทำจากเปลือกหอยนะคะ ที่บอกไปแล้วว่าถูกทิ้งไว้ไม่มีมูลค่า แต่วันนี้ค่ะอาจารย์ที่สาขาอัญมณีของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ เขาได้นำเปลือกหอยมาแปรรูปให้สวยงามมากยิ่งขึ้นไปดูกันค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดนี้ค่ะเป็นชุดสร้อยคอต่างหูนะคะทำจากเปลือกหอยมุกค่ะ ลองดูสิคะ หรือจะถัดมาค่ะ เป็นชุดนี้ก็ออกแบบดีไซน์นะคะ เก๋ไม่แพ้กันค่ะ อย่างชุดนี้นะคะคุณผู้ชมลองสังเกตดีๆค่ะที่เราเห็นนะคะชิ้นใหญ่ๆนอกจากพลอยที่ตกแต่งหลากสีแล้วชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะยังเป็นนะคะเปลือกหอยซึ่งหลายคนก็คงอาจจะไม่เชื่อนะคะว่าเปลือกหอยจะสามารถค่ะมาอยู่ในเครื่องประดับนะคะชุดสวยๆชุดใหญ่แบบนี้อย่างชิ้นนี้ที่เห็นค่ะจะเป็นกำไลข้อมือนะคะแต่ว่าจะเห็นความแตกต่างเรื่องของสีค่ะเพราะว่านะคะได้ใส่สีสันลงไปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องประดับของเราด้วยนะคะและก็ยังมีดีไซน์ค่ะในส่วนของสร้อยคอนะคะที่ดูเก๋มากเลยทีเดียวค่ะ เข็มกลัดค่ะ คุณผู้ชมคะนุ่นเจอแล้วค่ะเครื่องประดับที่เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะหรือว่าเหมาะสำหรับวัยแบบเราๆแบบนี้ค่ะนี่เลยชิ้นนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะชิ้นนี้ ใช้ได้ไหมคะ เครื่องประดับทั้งหมดนะคะที่เราได้เห็นไปค่ะทำมาจากเปลือกหอยนะคะแต่ว่ากว่าเปลือกหอยจะอยู่บนตัวเรือนได้นะคะเขาก็ต้องมีขั้นตอนของการเจียหรือว่าการขัดค่ะให้มีความสวยงามก่อนนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเปลือกหอยแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นอาจจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะตอนนี้ค่ะเขาได้มีรูปแบบนะคะ การดีไซน์ค่ะตัดเปลือกหอยให้แตกต่างรูปทรงออกไปนะคะจะเป็นรูปทรงหยดน้ำหรือว่ารูปทรงดาวนะคะรวมถึงค่ะเล็กขนาดนี้ค่ะเหมาะสำหรับนะคะการทำเป็นหัวแหวนแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้ขั้นตอนการทำค่ะซึ่งขั้นตอนนี้นะคะก็ต้องอาศัยเครื่องจักรแล้วก็ต้องอาศัยนะคะในส่วนของหลักการทางวิศวกรรมเข้ามาค่ะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับอาจารย์กันนะคะว่าทำไมถึงคิดค้นเครื่องจักรนี้ขึ้นมาและเครื่องจักรนี้เขามีขั้นตอนการทำงานอะไรกันบ้างนะคะไปกันค่ะ หลังจากที่อาจารย์ได้ลงพื้นที่แล้วนะคะอาจารย์มีวิธีค่ะในการคัดเลือกชุมชนหรือว่าชาวบ้านที่จะเข้ามารับการถ่ายทอดเทคโนโลยียังไงคะ
จริงๆแล้วในพื้นที่จังหวัดภาคใต้เนี่ยทางรัฐบาลเขาก็ส่งเสริมโดยการเป็นสนับสนุนให้กลุ่มชาวบ้านเนี่ยนะครับสร้างงานในรูปเป็นรูปธรรมนะครับเพื่อทำให้เป็นธุรกิจของ เอส เอ็ม อี เอ่ยเป็นกลุ่มหมู่บ้านเอ่ยก็ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเราก็ไปไปดูว่าชุมชนไหนที่สามารถรวมตัวกันได้นะครับชาวบ้านตรงไหนที่สามารถจะมีเวลาว่างมีที่จะเสียสละหรือว่า สละเวลาที่มาจะมารับการอบรมในตรงนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้อาจารย์กลับมาค่ะที่จะเริ่มต้นนำปัญหาก็คือเปลือกหอยเนี่ยมาแปรรูปหรือว่าสร้างมูลค่า เริ่มต้นได้ยังไงคะ
มาเริ่มคิดว่าเปลือกหอยก่อนที่เราจะนำเข้าไปสู่ผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องมีการแปรรูปฉะนั้นแล้วก็ต้องมามุมมองว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการแปรรูปต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับทีนี้อาจารย์ก็คือไป ไปดูในเรื่องของการแปรรูปกับกลุ่มนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆที่เขาดำเนินการเขาจะประกอบด้วยเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอย่างเช่นต้องมีการตัด
ค่ะ
การโกนการเจียระไนการปัดเงาลักษณะต่างๆแต่อาจารย์มาพิจารณาแล้วว่ากลุ่มชาวบ้านจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเอาเครื่องมือลักษณะแบบนี้ไปลงในพื้นที่เนี่ยเราก็มาคำนึงอีกว่า ภูมิอากาศเป็นยังไงสถานที่ติดทะเลนะครับ
ค่ะ
ความร้อนเป็นยังไงนะครับความคงทนของวัสดุต่างๆเป็นยังไงอาจารย์ก็เลยนำข้อมูลเหล่านี้มาออกแบบเป็นลักษณะของชุดนะครับเป็นชุดเครื่องจักรที่เห็นอยู่ในแบบนะครับก็คือประกอบด้วยห้าสถานีด้วยกัน
เครื่องเจียระไนเปลือกหอยถูกออกแบบตามหลักวิศวกรรมศาสตร์โดยเครื่องจักรหนึ่งชุดจะประกอบด้วยห้าสถานีด้วยกันคือ ชุดตัดเปลือกหอยเพื่อเอาส่วนที่ไม่ต้องการออก ชุดโกนเพื่อทำความสะอาดเตรียมชิ้นงาน ชุดขัดเพื่อขัดผิวเปลือกหอยให้มันเงา ชุดเจียระไน เพื่อขึ้นรูปเปลือกหอยให้เป็นรูปร่างต่างๆและชุดตกแต่งเจาะขัด เพื่อเพิ่มความสวยงามของเปลือกหอย เครื่องเจียระไนเปลือกหอยถูกออกแบบให้สามารถถอดประกอบเพื่อขนย้ายได้สะดวกโครงสร้างเป็นสแตนเลส ทนต่อสภาพภูมิอากาศที่เป็นทะเลสามารถใช้ได้ง่ายไม่ยุ่งยาก สะดวกต่อการถ่ายทอดให้กับผู้เข้าอบรม
และตอนนี้ถือว่าเครื่องจักรที่เรามีค่ะ เพียงพอกับความต้องการของชาวบ้านไหมคะ
เนื่องจากจำนวนชาวบ้านที่เข้ามารับการอบรมค่อนข้างมีพอสมควรนะครับอาจารย์บอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นงานลักษณะเหมือนฝีมือนะครับแต่สังเกตว่าเครื่องอาจารย์เนี่ยประกอบด้วยห้าสถานีกว่าที่จะได้มารูปร่างอย่างชิ้นงานตัวอย่างที่ที่เราเห็นนะครับฉะนั้นแล้วระยะเวลาต่างๆเนี่ยหลังจากที่เราทำโครงการแรกไปแล้วเนี่ยโครงการสองหรือว่าเฟสสองระยะต่อมาก็คือเราก็ของงบประมาณส่วนหนึ่งจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่จะนำคัดเลือกกลุ่มตัวแทนชาวบ้านที่มีเวลาที่สละเวลาว่างเนี่ยขึ้นมาอบรมที่ที่สาขาอาจารย์ที่กรุงเทพนะครับจำนวนสี่คนนะครับขึ้นมาอบรมการเทคนิคการเจียอะไรต่างๆเพื่อที่จะกลับไปเป็นวิทยากรต้นแบบหรือว่าให้กลับไปที่กลุ่มชุมชนแล้วรวมกลุ่มกันมาตั้งเป็นกลุ่มลักษณะผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเปลือกหอยนะครับตอนนี้เฟสสองระยะนี้ก็ดำเนินการไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกลุ่มชาวบ้านที่มาอบรมเนี่ยตอนนี้ก็กลับไปแล้วนะครับผลงานที่กลุ่มชาวบ้านสี่คนนี่มาเชียร์ในก็อย่างอย่างที่เห็นในภาพนะครับค่อนข้างที่จะ สวยงามพอสมควรหลังจากนั้นเขาก็จะต้องมีกระบวนการคิดที่จะออกแบบตัวเรือนหรือว่าไปคิดถึงเครื่องใช้เกี่ยวกับอาจจะไปเกี่ยวข้องกับศาสนา ผ้าคลุมผมหรือว่าอะไรต่างๆที่ที่ที่เขาสามารถทำได้นะเมื่อเขาขึ้นรูปแปรรูปผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยได้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปคิดแล้วว่าต้องจัดตั้งกลุ่มแล้วนำผลิตภัณฑ์ตรงนี้ไปแปรรูปเป็นลักษณะชิ้นชิ้นงานแบบไหนที่สามารถจะสร้างเป็นมูลค่าเพิ่ม ออกเป็นสู่ภาคธุรกิจของเขาได้
การแปรรูปเปลือกหอยด้วยเครื่องเจียระไนเปลือกหอยให้กับชาวบ้านต้องอาศัยทักษะและความชำนาญดังนั้นในขั้นตอนการสาธิตและออกแบบชิ้นงานมหาวิทยาลัยจึงใช้ทีมงานอาจารย์จากสาขาอัญมณีและเจวเวลรี่เพื่อแนะนำการออกแบบชิ้นงานให้มีรูปทรงหลากหลาย โดยเจียระไนเป็นแบบทรงกลมทรงเหลี่ยมสามเหลี่ยมและรูปทรงต่างๆเพื่อให้สามารถนำมาประกอบเป็นชิ้นส่วนในเครื่องประดับได้หลากหลาย
ค่ะในรูปแบบของการอบรมของอาจารย์นะคะมีวิธีการถ่ายทอดเทคโนโลยียังไงคะ
เราก็เลยแบ่งกลุ่มชาวบ้านเป็นเราสองลักษณะ
ค่ะ
คืออีกส่วนหนึ่งคือเจียระไนขึ้นรูปชิ้นงานนะครับจากเปลือกหอย ให้ได้รูปร่างชิ้นต่างๆที่ต้องการอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพอดีว่าอาจารย์ที่ด้านออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอเนี่ยเขาก็ไปอบรมในเรื่องของนำไปทำไปทำเครื่องประดับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสร้อยคออะไรต่างๆการหมุนเวียนกันก็คือในกลุ่มชาวบ้านตรงนี้เราจะพยายามสับเปลี่ยนกันให้ครบวงจรทั้งหมดในระยะเวลาที่เรามีอยู่นะครับให้คุ้มค่ามากที่สุด
อาจารย์คาดหวังกับโครงการนี้มากน้อยแค่ไหนคะที่จะให้มีความยั่งยืนในอนาคตค่ะ
ครับผมคาดหวังก็คือกลุ่มชาวบ้านนะครับหรือว่าบุคคลทั่วไปที่เห็นลักษณะเครื่องต้นแบบตรงนี้แล้วก็ยังสามารถนำตรงนี้ไปสร้างนะครับสร้างเป็นสถานีย่อยต่างๆซึ่งไม่จำเป็นรูปแบบเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนของอาจารย์ก็ได้นะครับแต่สถานีกระบวนการต่างๆเนี่ยไป apply ไปประยุกต์ต่างๆนะครับเผยแพร่แล้วคาดหวังว่าสี่คนที่อาจารย์นำมาอบรมนะครับกลับไปก็จะไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มชาวบ้านหรือว่าชุมชนที่สนใจภายในพื้นที่เนี่ยโดยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่อาจารย์ให้ไว้ตรงชุดนั้นนะเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดส่วนการไปสร้างงานเนี่ยก็สามารถจะนำไปกระจายลักษณะอาจจะครอบครัวนี้อาจจะเป็นลักษณะของโคนเปลือกหอยไปอาจ
ค่ะ
จะไปหาเครื่องมือเป็นมอเตอร์มามีหินเจียมาไอ้ส่วนนี้เมื่อโกนเสร็จอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะตัดชิ้นเป็นชิ้นรูปแบบต่างๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไปขึ้นบล็อกเป็นรูปร่างต่างๆมีการกระจายลักษณะอย่างนี้แล้วก็มารวมกลุ่มกันในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเปลือกหอยนั้นมีพื้นที่เป้าหมายก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรนครศรีธรรมราชพัทลุงและระนองนะครับซึ่งโครงการได้ดำเนินการไปแล้วที่จังหวัดระนองมีชาวบ้านให้ความสนใจมากมายเลยทีเดียวครับและที่สำคัญนะครับผู้เข้าร่วมอบรมนั้นยังสามารถออกแบบเปลือกหอยได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ
สามทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย สามสิบ ปีกระทรวงวิทย์สร้างงานสร้างเงินสร้างคุณภาพชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
การออกแบบเครื่องประดับจากเปลือกหอยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการออกแบบเครื่องประดับให้สามารถใช้รูปร่างที่หลากหลายของเปลือกหอยนั้นประกอบเข้าไปได้ในขณะเดียวกันก็ยังคงความสวยงามนะครับซึ่งอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนั้นมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญโดยเฉพาะครับเครื่องประดับที่เขาออกแบบมานั้นเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ช่วง SciHit แผนกออกแบบและดีไซน์ได้ออกแบบเครื่องประดับจากเปลือกหอยให้มีความแตกต่างจากที่เห็นโดยทั่วไป เพื่อสร้างแรงจูงใจและจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับชาวบ้าน โดยนำหอยมุก หอยเป๋าฮื้อมาเจียระไนในรูปทรงต่างๆ เพื่อประกอบเป็นเครื่องประดับ เช่น สร้อยคอ ต่างหู สร้อยข้อมือ และเข็มกลัดเป็นต้น
เราเห็นวัตถุดิบหรือว่าตัวเปลือกหอยที่สามารถที่จะนำมาแปรรูปได้แล้ว อาจารย์มาคิดออกแบบหรือว่าบวกเรื่องของดีไซน์ลงไปยังไงคะ
คือสิ่งแรกที่ผมคิดเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดเราคงไม่ค่อยเห็นเครื่องประดับที่ค่อนข้างจะหรูหราเท่านี้เนื่องจากว่ามันเป็นแรงบันดาลใจเราอยากให้
ค่ะ
ให้ชาวบ้านเห็นภาพว่าสิ่งที่มันเหลือใช้นะสิ่งที่มันอยู่ในท้องที่ของคุณ
ค่ะ
มันมีประโยชน์มันสามารถที่จะนำมาประดิษฐ์หรือว่าสร้างสรรค์ด้วยการออกแบบด้วยกับเทคนิคที่สามารถจะทำได้เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านเห็นว่าคุณน่าจะทำนะมันสร้างรายได้ได้มันสามารถเพิ่มมูลค่าได้แล้วก็มันสามารถทำอาชีพได้เสร็จแล้วเราก็ถึงจะถามเขาต่อว่าคุณคิดว่าถ้าเป็นคุณคุณจะนำเปลือกหอยเนี่ย มาทำอะไร
ค่ะ
ครับอันนี้มากกว่าที่จะเป็นไอเดียที่ชาวบ้านให้กลับมาจากทางเรา
ค่ะ
คือชาวบ้านในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มมุสลิมคนมุสลิมนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเครื่องประดับที่จำเป็นต้องใช้ก็คือเข็มกลัด
ค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มชาวบ้านเนี่ย request มาเลยว่าต้องเป็นเข็มกลัดนะจะได้มีโอกาสได้ใส่แล้วชาวบ้านก็บอกว่าสามารถที่จะไปออกงานตามงานที่มัสยิดมีงานหรือตามในเขตพื้นที่ใกล้เคียงมีงานก็จะได้เอาไปออกงานเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเขาวางแผนได้เองโดยอัตโนมัติเลยครับตัวนี้ซึ่งแสดงว่าเขารู้ว่าจะทำงานยังไงแล้วก็จะขายที่ไหนซึ่งอันนี้สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องประดับจากเปลือกหอยของอาจารย์ธนาทิพย์จะเน้นที่ดีไซน์ทันสมัยและมีสีสันสวยงามเป็นที่ต้องการของตลาด
ในส่วนของขั้นตอนการอบรมค่ะอาจารย์มีเทคนิคในการถ่ายทอดให้กับชาวบ้านยังไงคะ
ขั้นตอนของเทคนิคในการถ่ายทอดนะครับ คือครั้งแรกที่เรานำผู้เข้าอบรมมาถ่ายทอดนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าเราจะให้เขาเจียคือเรามีแบบให้เขาเจียตามรูปทรงให้เขาเจียเลยครับแต่ส่วนใหญ่แล้วชาวบ้านเนี่ยจะไม่ทำตามครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันไม่สวยเขาบอกมันเล็กไปมันน่าเบื่อชิ้นมันเล็กแล้วมันก็ไม่สวย
ค่ะ
ทำก็ง่ายเกินไปแล้วมันก็ไม่มีไม่ไม่จำเป็นต้องทำผมก็เลยปล่อยให้เขาทำไปเขาก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณครึ่งหนึ่งของเวลาที่เราใช้อบรมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เสร็จเราบอกเราใช้ไม่ได้
อืม
เพราะทำไปเราขายไม่ได้
ค่ะ
เราไม่รู้เราจะขายใคร ถ้าเราทำให้ขายได้ต้องทำตามแบบของเราเท่านั้นในเมื่อเขาเริ่มโอเคเขาจะเริ่มโกนได้เริ่มตัดได้เริ่มใช้อุปกรณ์ได้ เวลาเริ่มเข้าแบบของเราที่เรามีตัวอย่างให้ว่าแบบเนี้ยขายได้ตลาดต้องการเขาก็เริ่มทำค่อยๆเข้าหาเราใกล้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ได้ตามที่เรากำหนดไว้เพราะว่าครั้งที่เราตรวจล่าสุดเสร็จ
ค่ะ
ก่อนที่จะปิดโครงการนะครับ
ค่ะ
ก็คงใครได้ใช้ได้เราก็เลยทำแบบเพื่อให้เขาทดสอบว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเขาทำได้แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนซึ่งมันค่อนข้างค่อนข้างจะยากมากต้องทำกับหน้างานทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ต้องมีเวลาให้มันต้องใส่ใจแล้วก็ใส่ไอเดียลงไปเพื่อจะได้งานจะได้มีความหลากหลายแล้วก็มีความสวยงามตามที่เขาอยากจะได้มากขึ้นครับ
จริงๆคนที่เข้ามาทำตรงนี้หรือชาวบ้านที่เข้ามารับการอบรมค่ะเขาต้องมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์หรือว่าไอเดียเดิมอยู่แล้วไหมคะ
เออไม่นะครับขอให้มีใจก็พอเพราะว่าถ้าเกิดคนเราเปิดรับอะไรเนี่ยเวลาฝึกมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไอเดียเดี๋ยวเราค่อยใส่ตามมาคือคือว่าในชุดอบรมชุดเนี่ยจะมีผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน
ค่ะ
แต่ผู้ชาย ก็คือเป็นช่างอะเนาะทำงานก็จะเร็วกว่าแล้วเวลาทำได้ทรงตามที่เรากำหนดเขาก็จะกระโดดข้ามขั้นไปทำทรงตามไอเดียเขาแต่ก็เป็นทรงที่สวยคืองานมุกนะครับมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองที่ที่ต้องทำหนึ่งคือทำใส่ตัวเรือนอย่างเงี้ยครับเราทำใส่ลงไปในตัวเรือนเพื่อให้ได้พอดีตามตัวเรือนอย่างชิ้นนี้ครับสองก็คือว่าทำ
ค่ะ ค่ะ
แฟนซีแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยงานมันจะมีมาตรฐานอยู่แค่สองชิ้นเท่านั้นเองครับเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็คืออย่างงานตัวเนี้ยเราต้องใช้ไอเดียเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามัน
ก็คือ
free form ครับแต่อย่างเงี้ย
เท่ากับว่าเมื่อสักครู่คือเรามีแบบแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
จากเดิมที่เราจะใส่เป็น
พลอย
พลอยลงไป
ครับ
นี่เราก็มาเติมหางด้วยใช้การใช้เปลือกหอย
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็อันนี้ครับคือที่เราต้องใช้ไอเดียมากๆแล้วเราก็ต้องใช้ทักษะใช้ความพริ้วของประสบการณ์ที่เราจะทำให้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้แต่แบบนี้จะยากแต่ลักษณะทรงแบบนี้จะง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ด้วยครับเพราะว่าเราจะเจียให้มันพอดีกับตัวเรือน เนี่ยฮะคือเราจะเจียให้พอดีกับตัวเรือนที่เห็นเป็นช่องๆนี้นะครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยด้านหลังเราก็จะมีร่องอยู่ครับเราก็เจียใส่ให้ได้ตามช่องต่างๆเนี่ยครับซึ่งจะง่ายกว่าที่จะทำในลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วออเดอร์ส่วนใหญ่ทั้งหมดที่มีในท้องตลาดจะทำลักษณะเจียเข้าตัวเรือนครับ เราเพียงแค่ต้องการให้เห็นว่า งานแต่ละอย่างที่ตลาดเขาต้องการเนี่ยมันก็จะมีงานอยู่แค่สองประเภทก็คือใส่เข้าตัวเรือนกับจีเจียลักษณะเป็นแฟนซีก็คือแค่นี้แต่ที่ว่าเราทำให้เห็นเนี่ยคือเราอยากให้ให้บอกให้เขาทราบว่ามันเหมือนดินน้ำมันนะถ้าเราปั้นมันให้สวยก็จะได้สวยตามรูปทรงที่เราต้องการ
และจากในส่วนของอาจารย์ค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ให้ความรู้เรื่องของการออกแบบหรือว่าดีไซน์อาจารย์มองว่าตลาดตรงนี้จะไปได้ไกลหรือว่าความเป็นไปได้ของชาวบ้านเนี่ยจะทำได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าชาวบ้านเขาฝึกฝนให้ดีนะครับ
ค่ะ
ในตลาดในกรุงเทพเองตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็เขารับซื้อนะครับก็คือเจียเป็นทรงตามที่เขาต้องการเช่นกลมไข่วงรีหยดน้ำเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตามที่ผมบอกก็คือเขารับซื้อเมนละหนึ่งบาท ถ้าสามารถทำได้ก็ส่งมาขายที่กรุงเทพได้ครับเพราะมี ร้านที่รับซื้อด้านนี้อยู่เพราะว่าเขาต้องการไปใส่ตัวเรือนที่เป็นงานประเภทงาน silver ที่ชั่งเป็นกิโลครับ
ค่ะ
ซึ่งงานตรงนี้เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะใช้ฝีมือต้องใช้ทักษะในการทำงานค่อนข้างสูง ก็ต้องใช้ความต่อเนื่องของโครงการวิจัยเราลงไปช่วยเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถจะ ประกอบอาชีพได้ตัวเอง
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จของการนำเปลือกหอยที่ไม่มีมูลค่ามาแปลเปลี่ยนเป็นเครื่องประดับที่สวยงามแบบที่เราเห็นวันนี้ละค่ะ
เครื่องประดับต้นแบบที่เราได้ชมกันไปนั้นเรียกได้ว่าสวยงามแปลกตามากเลยทีเดียวนะครับถ้าใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปอีกเล็กน้อยเชื่อแน่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครนะครับต้องสนใจหันมาซื้อใส่อย่างแน่นอนครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรามีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ สิบแปด สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คลินิกเทคโนโลยี สร้างคุณภาพชีวิต กระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากคลินิกเครือข่ายที่กระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ คลินิกเทคโนโลยีที่พึ่งของชุมชน
เครื่องประดับจากเปลือกหอยในปัจจุบันนี้อาจจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดมากนักนะครับสาเหตุอาจจะมาจากรสนิยมดีไซน์หรืออะไรก็แล้วแต่แต่การพัฒนาก็คือการจัดให้มีการสอนวิชาการออกแบบเครื่องประดับจากเปลือกหอยในหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับผลที่ได้จะเป็นอย่างไรติดตามกันได้ในช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิดครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด ปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าเครื่องประดับจากเปลือกหอยยังขาดตลาดในการจำหน่าย และเป็นที่ต้องการในวงแคบ หากแต่อาจารย์วิเชียรมหาวันเจ้าของโครงการ ก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเปลือกหอย โดยได้นำองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีแม่พิมพ์เครื่องประดับ เพื่อให้คิดและออกแบบเครื่องประดับโดยใช้เปลือกหอยมาเป็นส่วนประกอบหนึ่งในวิชาที่สอนเพื่อต่อยอดการเรียนรู้ในห้องเรียน
เนื่องจากของเราเป็นสาขาออกแบบเครื่องประดับนะครับอาจารย์อยากให้นำตรงนี้มาแอป